นิทานเถื่อนในวันนี้ขอเสนอตอน หนูน้อยหมวกดำ คำเตือน เนื้อหาในเรื่องนี้มาจากจินตนาการของผู้เล่า ไม่มีความจริงแต่อย่างใด มีแต่ความเถื่อนและความคิดอันพิเรนทร์โปรดใช้จักรยานในการรับชม ณ เมืองเมืองหนึ่งมีช่างทำขนมปังนามว่าเซี่ยเหลียน นางอาศัยอยู่กับลูกชายเพียงแค่สองคน ในเมืองที่เล็กๆแต่ก็สงบสุข ทุกๆวันเซี่ยเหลียนจะออกมาอบขนมปัง เพื่อขายในยามเช้า ก็จะมีลูกชายที่นามว่าเฮ่อเสวียนคอยช่วยเหลือแม่มาโดยตลอด เฮ่อเสวียนเฮ่อเสวียนเอาขนมปังมาให้แม่หน่อยลูก ครับ เฮ่อเสวียนนั้นเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีหล่อเหลา แต่ติดที่เป็นเด็กติด emo ไปหน่อย เป็นคนที่ introvert มาก ไม่ค่อยออกจากบ้าน นอกจากอบขนมปังกับแม่ ไม่มีใครเห็นหน้าสักเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่แต่ในบ้าน และเป็นเด็กหนุ่มที่ชอบสวมเสื้อคลุมสีดำตลอดเวลา เพราะไม่อยากโดนแดด ไม่อยากเจอหน้าใคร ผมผมอยากอยู่คนเดียวค่ะพี่ พี่ปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวเถอะ ทุกๆวันนั้นจะมีกำนันประจำหมู่บ้าน นามว่ากำนันแดง มาวนเวียนขายขนมจีบและซื้อขนมปังหมดทุกเช้า ทุกเช้าเลย แล้วเราวันนี้ก็เป็นเหมือนทุกๆวัน กำนันแดงนั้นก็มารออยู่หน้าร้านรอเวลาเปิด คุณนาย ให้ข้าช่วยไหม เอาขอบใจเจ้ามากเลย ไม่เป็นไร แค่นี้เองข้าทำได้ ถ้ามีอะไรให้ข้าช่วย บอกมาได้เลยนะ ข้ายินดีเสมอ ขอบใจเจ้ามากนะ เจ้าช่างเป็นคนที่น่ารักเสียจริงๆ ทุกๆวันก็ดำเนินไปอย่างสงบสุข จนกระทั่ง มีนกตัวหนึ่งบินมา จิ๊บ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 เฮ้ย เฮ่อเสวียนเฮ่อเสวียน มานี่หน่อยลูก จดหมายที่ส่งมากับนกนั้นเขียนไว้ว่า <coughs> เซี่ยเหลียน แม่ก็ไม่ได้เจอเจ้าเฮ่อเสวียนมานานแล้ว ให้หลานมาเยี่ยมแม่หน่อยเถอะ แม่อยากเจอเขามากแล้วแม่คิดถึงเขาเหลือเกิน อ๋อแล้วก็เอาขนมเอาอาหารมาเผื่อด้วยนะ เพราะว่าเสบียงก็เริ่มใกล้จะหมดแล้ว แค่นี้แหละไว้เจอกันนะลูก ก็คือแม่ของเซี่ยเหลียนนั้นอาศัยอยู่กลางป่า เพราะอะไรรู้ปะคือแม่เป็นคนไม่ค่อยชอบเจอผู้คนเท่าไหร่ ชอบอยู่คนเดียวสุดๆไปเลย ซึ่งเฮ่อเสวียนได้ส่วนนี้ของคุณยายมาเต็มๆ แม่ของเซี่ยเหลียนก็จะอยู่ในป่าลึกไกลจากผู้คนเกือบถึงอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่ว่าทุกๆประมาณเดือนสองเดือนแล้วแต่เซี่ยเหลียนก็จะนำเสบียงไปให้กับแม่เรื่อยๆ ซึ่งปกติเซี่ยเหลียนจะเป็นคนเอาไปให้เอง แต่ครั้งนี้คุณแม่ request มาว่าอยากเจอหลาน เซี่ยเหลียนเลยได้เรียกเฮ่อเสวียนมาเพื่อที่จะเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าและไปหาคุณยาย เจ้าเอานี่ไปด้วยนะอ๋อแล้วก็ถ้าไปถึงที่นู่นอย่าลืมเตือนคุณยายด้วยล่ะ ว่าอย่าเล่นพนันบ่อยนะ เพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ เนี่ย เฮ้ยไปแต่ละทีเนี่ยก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้านสักเท่าไหร่หรอกนะหนีไปเล่นพนันกับเพื่อนๆตลอดเลยเนี่ย คุณยายลูกเนี่ยติดพนันซะจริง แต่เอาเถอะ ก็ดูแลคุณยายดีๆ ไปเยี่ยมยายพูดดีๆกับคุณยายด้วยนะลูก ครับผม แล้วฮ่อเสวียนก็เลยตั้งหน้าตั้งตาออกจากหมู่บ้านไปเพื่อไปหาคุณยาย เซี่เซี่ยเหลียนคอยบอกเสมอว่า ถ้าจะออกจากบ้านต้องระวังดีๆนะ ยิ่งถ้าจะเข้าไปในป่านั้น ต้องดูทางดีๆ เดี๋ยวจะหลง เพราะในป่านั้นน่ะ มีทางซอกแซกวอกแวกมากมาย แล้วก็ระวังสัตว์ร้ายในป่าด้วยนะลูก ดูแลตัวเองดีๆ เฮ่อเสวียนนะจำคำที่แม่บอกไว้เสมอ แล้วก็มุ่งหน้าไปหมู่บ้านยายตามทางที่ตัวเองจำได้ อืมเฮ้ย เฮ้ย เอาเถอะ แต่ก็ยายก็อยากเจอนี่นะ ร้อยวันพันปีข้ามาก็ได้วะ เออ อย่างน้อยก็ไม่ได้เข้าไปในเมือง ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ในระหว่างทางนั้นอยู่ๆก็มีสายตาหนึ่งจ้องมองเฮ่อเสวียนตลอดเวลา ขยุกขยุยอยู่ในพุ่มไม้ <laughs> มาแล้วสินะ ในที่สุดข้าก็ได้เจอกับเจ้าแล้ว เสียงปริศนานั้นพูดกับตัวเองอยู่ในพุ่มไม้ ส่วนเฮ่อเสวียนผู้ไม่รู้อะไรเลย ก็เดิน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 เข้าไปในป่าลึก ทางนั้นมันโคตรเขียวซะเหลือเกิน แล้วก็เต็มไปด้วยพุ่มหญ้ามากมาย เพราะเป็นทางที่คนไม่ค่อยจะใช้กัน มันก็จะรกสักหน่อยอะเนาะ แล้วอยู่ๆทันใดนั้นเอง เจ้าหมาป่าก็กระโจนใส่หน้าเฮ่อเสวียนไปเลย มาแล้วสินะ เฮ่อเสวียน เจ้ามาเล่นกับข้าแล้วใช่ไหม ในที่สุดเจ้าก็คิดถึงข้าแล้วสินะ เจ้าอยากเล่นกับข้าใช่หรือเปล่า โอ๊ยข้ารอเวลานี้มานานมากแล้วนะ ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน ไปไกลๆ เจ้าหมาป่า โอ้ทำไมใจร้ายกับข้าจังเลย ข้าก็แค่อยากเจอเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เราไม่ได้เล่นด้วยกันมาตั้งนานแล้วนี่ ตั้งแต่เจ้าเด็กๆแล้วนี่นา ไหนๆบอกว่าจะมาเล่นกับข้าอีกยังไงล่ะ เจ้าเป็นเพื่อนข้าไม่ใช่เหรอ ใครเพื่อนเจ้ากัน ข้าไม่เคยพูดอย่างนั้น หลีกทางไป ขวางทางข้านัก โอ้ เจ้าไปเป็นเพื่อนข้าหน่อยงั้นก็ได้ ถ้าเจ้ามีเรื่องยุ่งงั้นเดี๋ยวข้าไปเป็นเพื่อนเจ้าเองก็ได้ ไม่ต้องมาเกะกะ ข้าจะไปธุระของข้า อุ้ยธุระอะไรหรอ ธุระอะไรหรอ ข้าไปด้วยได้หรือเปล่า ข้าอยากจะไปนะ ข้าอยู่คนเดียวในป่านี่มันเหงาเหงา มันแบบมันไม่มีใครคุยกับข้าเลย ข้าไม่มีเพื่อนเลยนะ ข้าคิดถึงเจ้ามากเลย ตั้งแต่เจอกันในตอนนั้นนะ ตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กๆอ่ะ เจ้าก็จะเข้ามาในป่าแล้วเล่นกับข้าบ่อยๆนี่นะ ใครเล่นกับเจ้ากัน <laughs> ไร้สาระ เฮ่อเสวียนก็เลยทำการเมินเจ้าหมาป่าตัวนี้ แล้วเดินมุ่งหน้าต่อไปโดยไม่สนใจใยดี แต่เจ้าหมาป่าก็ยังดันทุรังแล้วก็ตามเฮ่อเสวียนตามเข้าไปในป่า ในระหว่างทางนั้น เจ้าหมาป่าก็ไม่หยุดพูดสักที เอ้ยเฮ่อเสวียนดูนั่นสิดูนั่นสิ น่ะต้นแอปเปิลต้นนั้นน่ะข้าลองมันออกผลมาตั้งนานแล้วนะ บอกเลยว่าแอปเปิลต้นนี้อร่อยมาก ผลของมันน่ะโอ้โห ถ้าแม่เจ้าเอาไปทำเป็นพายแล้วก็ข้าบอกเลยว่าต้องขายดีแน่ๆเลย ต่อให้ไม่มีแอปเปิลนี่ รสชาติฝีมือการทำอาหารของแม่ข้าก็ดีแล้วอยู่แล้วนะ จะไม่ต้องพูดมากหรอก โอ้ข้าก็แค่หวังดีเท่านั้นเอง เออเฮ่อเสวียนเฮ่อเสวียนลองไปแวะดูตรงนั้นหน่อยไหม มีลำธารนะ ข้าอยากให้เจ้าเห็นลำธารนั้นจริงๆ บอกเลยว่าน้ำใสมาก ในหมู่บ้านนี้นะกลางป่าปกติน้ำจะไม่ใสขนาดนี้ เจ้าลองไปดูสิ มันสวยมากจริงๆนะ เฮ้ย เลิกพูดได้แล้ว ข้าต้องบอกเจ้าอีกกี่ครั้งว่าข้าไม่สนใจ ฮะ แล้วเราเฮ่อเสวียนก็เดินเดินเดินต่อไปโดยไม่สนใจใยดี อืมเจ้าหมาป่าก็ได้แต่คิดกับตัวเองว่าจะหาวิธีไหนดีนะที่เฮ่อเสวียนจะยอมสนใจแล้วยอมเล่นกับตัวเองสักที เจ้าหมาป่าน้อยก็เลยนึกถึงสิ่งหนึ่งได้ก็เลยลองทักถามไปว่า นี่เจ้า เจ้าจะไปเยี่ยมยายเจ้าใช่ไหมข้ารู้หรอกนะว่าทางนี้มันเป็นทางไปบ้านยายเจ้าถ้าอย่างนั้นเจ้าคงไม่มาทางนี้หรอก ข้ามีไอเดียดีๆแหละลองฟังดูหน่อยเถอะ <laughs> เอาฟังหน่อยมันไม่เสียหายหรอกเนี่ยตรงนั้นน่ะมีดอกไม้ด้วยแหละถ้าเจ้าจะไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเอาดอกไม้มามันน่าจะดีไม่ใช่หรอยิ่งยายเจ้าไม่ได้เจอเจ้ามาตั้งนานแล้ว ยายน่าจะดีใจไม่ใช่หรอถ้าเจ้าเอาดอกไม้ไปฝากนะลองไปดูหน่อยเถอะดอกทิวลิปพวกนี้มันสวยมากเลยนะ แล้วร้อยวันพันปีมันจะงอกสักทีเนี่ยมันเป็นฤดูทิวลิปงอกพอดีเลยลองไปดูหน่อยเถอะนะ และแล้วเฮ่อเสวียนก็เกิดการลังเลใจ อืมก็เป็นความคิดที่ดีนะ เอาไปฝากยายสักหน่อยยายก็น่าจะรู้สึกดีเพราะยายเองก็อยู่คนเดียวก็คงจะเหงามากแน่เลย อืมนำทางไปสิอยู่ตรงไหนล่ะ โอ้ยจริงเหรอจริงเหรอมาตามข้ามาเลยแล้วแล้วเจ้าหมาป่าก็พาเฮ่อเสวียนไปทางบ้านของมันแน่นอนครับเพราะอะไรน่ะเหรอดอกไม้ที่เจ้าหมาป่าพูดถึงอ่ะเจ้าหมาป่าเป็นคนปลูกเองกับมือต่างหากแล้วไม่แปลกหรอกที่เจ้าหมาป่าจะรู้ว่ามันงอกเมื่อไหร่ <laughs> เสร็จเจ้าหมาป่าซะแล้วแหละ แล้วแล้วเจ้าหมาป่าก็พาเฮ่อเสวียนไปแต่เฮ่อเสวียนก็สนใจเก็บแค่ดอกไม้แล้วไม่สนใจเจ้าหมาป่าเลยเมื่อเก็บเสร็จก็รีบเดินกลับไปทางเดิมต่อเอาเจ้าลองอยู่ต่อสักหน่อยเถอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวนี้อยู่ใกล้บ้านข้าพอดีเดี๋ยวข้าพาเจ้าไปดูอะไรจริงๆ ข้าบอกแล้วไงข้าจะมาเก็บแค่ดอกไม้ข้าไม่สนใจหรอก เจ้าอ่ะกลับบ้านเจ้าไปเถอะ แล้วเฮ่อเสวียนก็เดินจากไปเจ้าหมาป่าก็ได้แต่น้อยใจว่าทำไมเฮ่อเสวียนไม่สนใจสักที แต่ไม่เป็นไรหรอกข้าเดินตามไปก็ได้ แล้วแล้วเฮ่อเสวียนก็เดินทางมาถึงทางแยกซึ่งป้ายมันก็ดู ดูผุพังมากจนไม่รู้ว่าจะให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา สรุปมันเลี้ยวไหนเนี่ยป้ายก็หมุนไปตามลมใช่ ไม่รู้เลยว่าทางไหนชี้ก็ชี้ไม่ถูก อืมทางซ้ายหรือว่าทางขวา ข้าก็จำไม่ได้แล้วสิว่าแยกนี้มันเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาบางแยกก็เลี้ยวซ้ายบางแยกก็เลี้ยวขวาบอกเลยว่าทางไปบ้านยายนี่มันแบบอือหือยิ่งกว่าเขาวงกตอีก สุ่มดวงได้ไหมซ้าย ขวา ซ้ายแล้วกันซ้ายอืมไปซ้าย แล้วเฮ่อเสวียนก็เดินไปในทางซ้ายซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นทางที่ผิดนะครับเพราะว่าทางไปบ้านยายมันอยู่ทางขวาแต่ถามว่าทางซ้ายไปได้ไหมไปได้แต่มันจะอ้อมจากเดินทางขวาแค่ห้าร้อยเมตรถึงเดินทางซ้ายเดินสามกิโลเลยเนาะ เฮ่อเสวียนผู้ไม่รู้อะไรเลยก็เดินเดินเดินต่อไปเฮ้ย ปกติมาบ้านยายมันไกลขนาดนี้เลยเหรอ ข้าก็จำได้นะว่าก็เดินไม่ไกลขนาดนั้น เฮ้ยแต่ในเมื่อเดินมาแล้วก็เออเดินเถอะไป โอ้ยเสียเวลาจริงๆหรือว่าข้าเลี้ยวผิดสักแยกหนึ่งวะ แต่ข้าก็จำไม่ได้แล้วสิ อืมได้แต่มุ่งหน้าต่อไปแล้วหรอมั้ง ส่วนทางหมาป่านั้น เจ้าเฮ่อเสวียนนี่จำทางไปบ้านยายตัวเองไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้น่าสงสารอีหลีว่ะ ยายน่าสงสารยายเนาะลูกหลานจำทางไปบ้านตัวเองไม่ได้ซะละ เฮ้ยแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นความคิดที่ดีก็ได้นะถ้าข้าอ้อมไปรอดักที่บ้านยายไม่แน่นะเฮ่อเสวียนน่ะ อาจจะยอมเจอกับข้าก็ได้ <laughs> ช่างเป็นความคิดที่ดีซะเหลือเกิน <laughs> แล้วเจ้าหมาป่ามันก็เลยอ้อมไปบ้านยายก็ไม่ได้อ้อมหรอกเดินไปห้าร้อยเมตรถึงไอ้คนที่อ้อมนะเฮ่อเสวียนต่างหาก และในที่สุดเฮ่อเสวียนก็เดินฝ่าป่าสามกิโลจนมาถึงบ้านยายในที่สุดแต่แล้วมันก็มืดค่ำมืดจนมองทางไม่เห็นแต่ยังดีที่ไฟหน้าบ้านก็ยังเปิดอยู่ เฮ้ย กว่าจะถึง ทำไมบ้านยายมันแปลกๆมีแค่ไฟหน้าบ้าน แล้วทำไมในบ้านไม่เปิดไฟวะ สงสัยยายคงนอนแล้วล่ะไม่เป็นไรหรอก อืมเปิดประตูเข้าไปเอ๊ะ มาแล้วเหรอเจ้าหลาน โอ้โหไม่เจอกันตั้งนานเลย ทำไมยายถึงอยู่มืดๆอย่างนี้ล่ะครับโอ้ ไม่กลัวแบบสายตาเสียเหรอยายยายเปิดไฟหน่อยไหมอ๋ออ๋อไม่ไม่เป็นไรหรอกหลาน คือว่าเออยายปวดตาน่ะช่วงนี้ไฟมันแยงตามันไม่ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ยายก็เลยปิดไว้หน่อยนะอย่างยายจะนอนแล้วหลาน อ๋อเหรอครับ ก็ก็ก็ได้นะครับอ่าเนี่ยผมเอาอาหารจากแม่มาให้นะครับผมวางไว้ตรงนี้นะโอ้ขอบขอบใจมากเลยนะหลาน เอาไว้ไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะกินโอ้ขอบใจมาก แต่นี่ก็ดึกแล้วมามามานอนกับยายเถอะ ให้ผมนอนเลยเหรอยายผมผมยังไม่ทันได้อะไรเลยนะโอ้ไม่เป็นไรหรอกหลาน มานอนกับยายนี่มายายคิดถึง นอนกับยายเหรอครับเตียงยายก็ไม่ได้ใหญ่นะครับโอ้ยยายอยากจะนอนก่อนหลานเท่านั้นเองไม่ได้เหรอ เฮ้ยก็ได้ครับอืมนานๆทีได้เจอเอาเถอะเดี๋ยวผมอยู่ที่นี่แค่คืนเดียวพอแล้วกันนะครับ แล้วเราเฮ่อเสวียนก็เลยปีนขึ้นไปบนเตียง แล้วก็ไปนอนข้างยาย <coughs> ทำไมรู้สึกว่าแบบ เตียงมันแคบๆไหมปกตินอนกับยายตั้งแต่เด็กยันโตก็ก็ไม่รู้สึกแออัดขนาดนี้สงสัยผมตัวใหญ่ขึ้นแล้วมั้งเออไม่เป็นไรหรอก สักพักเฮ่อเสวียนนอนไปก็สัมผัสได้ถึงอะไรแปลกๆโอ้ยายครับทำไมผมรู้สึกเหมือนแบบเหมือนมีขนหมาเลยยายเหมือนแบบเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมยายตัวยายมีแต่ขนหมาเต็มไปหมดเลยอ๋อพอดียายแบบเออยายหนาวนะยายก็เลยเอาเสื้อขนหนังหมามาใส่พอดีมันเป็นคอลเลกชันใหม่ของบีไอ ไอ้อะไรนะของเออ ของกุชชี่นะอืมใช่ใช่กุชชี่ออกเสื้อขนหนังหมาออกมาใหม่อืมยายตามแฟชั่นน่ะหลานไม่ต้องใส่ใจหรอกมันมันหนาว เออเหรอครับอืมกุชชี่มีคอลเลกชันใหม่ด้วยแฮะเอาเถอะ เฮ่อเสวียนก็เลยนอนหลับยังไม่ใส่ใจอะไรโดยหารู้ไหมว่าข้างกายของตัวเองนั้น ไม่ใช่คุณยายของตัวเองแล้วแต่เป็นเจ้าหมาป่า <coughs> เจ้าหมาป่าผู้ได้ใจก็รู้สึกฟินสุดๆไปเลย <laughs> ฮ่าไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าวันนี้จะมาถึงที่ข้าจะได้นอนเล่นกับเพื่อนของข้าอู้เหมือนมานอนค้างคืนที่บ้านกันละกันเลยอุ๊ยมีความสุข เช้าต่อมาเฮ่อเสวียนก็ตื่นด้วยเสียงนกน้อยจิ๊บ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 เสียงไก่เอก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 เฮ่อเสวียนตื่นขึ้นมาแล้วมองไปที่ข้างกายตัวเองเฮ้ย เจ้าเป็นใครน่ะ เจ้าไม่ใช่ยายของข้านี่นะแล้วเฮ่อเสวียนก็เลยจับเจ้าหมาป่าตัวนั้นมัดกับเก้าอี้ไว้แล้วก็เริ่มสอบปากคำ เจ้าเป็นใครเจ้ามาที่นี่ได้ยังไงเอาก็ข้าไงข้าไงเจ้าเพื่อนเจ้าไงเจ้าหมาป่าน่ะ ฮึหุบปากไปซะ เจ้าทำอะไรกับยายข้า หรือว่าเจ้า กินนางเข้าไปแล้วเหรอ ไม่ ไม่ฟังข้าก่อนไม่ข้าไม่ได้กินยายเจ้าพอดีว่าเมื่อวานน่ะย้อนกลับไปเมื่อวาน ในขณะที่เจ้าหมาป่าเดินมาจนถึงบ้านยายก็รู้สึกถึงความแปลกๆที่เดินเข้ามาเคาะประตูแล้วก็ไม่มีใครตอบรับสักทีก๊อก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  คุณยายคะคุณยายก๊อกก๊อกก๊อก คุณยายคะก็ไม่มีเสียงตอบรับเจ้าหมาป่ารู้สึกแปลกใจมากๆเลยทั้งๆที่ปกติแล้วเจ้าหมาป่ามาเยี่ยมคุณยายทีไรก็จะได้เจอเสมอเพราะว่าคุณยายกับเจ้าหมาป่านั้นเป็นเพื่อนซีกัน เจอกันตลอดอยู่แล้ว เฮ้ยแปลกจังเลยคุณยายไม่อยู่บ้านเหรอเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวข้ารอเฮ่อเสวียนกับคุณยายในบ้านก็ได้ แล้วเจ้าหมาป่าก็เลยเข้าไปในบ้านแต่ด้วยความนึกสนุกก็เลยอยากจะลองสวมชุดคุณยายดู โห ชุดนอนคุณยายนี่สวยจังเลยนะ มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยข้าฝันอยากจะใส่ชุดมานานละอุ้ย อืมอย่างดีนะเนี่ยที่มันเป็นชุดนอนมันตัวใหญ่หน่อยข้าเลยใส่ได้ เอาล่ะได้เวลาวางแผนนอนรอแล้วเจ้าหมาป่ามันก็เลยนอนรอแต่ด้วยความที่มันนานซะเหลือเกินแล้วไม่มีวี่แววของทั้งเฮ่อเสวียนทั้งคุณยายเลยเจ้าหมาป่าก็เลยเผลอหลับ จนกระทั่งเฮ่อเสวียนมาถึงบ้านก็เลยตื่นขึ้นมาณเวลานั้นไม่มีไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วเจ้าหมาป่าก็เลยได้แต่งูปลาปลาและปลอมตัวเป็นคุณยายไปโดยโดยจำใจนะเพราะว่าเจ้าหมาป่าจะหนีตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ มันไม่ทันจริงๆ แต่แล้วเฮ่อเสวียนก็ไม่เชื่อเฮ้อเจ้าโกหกข้าสินะใครมันจะไปเชื่อเหรอเรื่องโง่ๆของเจ้า มันไม่มีทางที่ยายข้าจะไม่กลับมาหรืออย่างน้อยถ้าเจ้าปลอมตัวเป็นนางจริงๆแล้วโดยไม่ได้มีเจตนานั้น อย่างน้อยคุณยายข้าก็ต้องกลับมาสิ นี่มันวันต่อมาแล้วนี่มันเช้าแล้วข้ายังไม่เห็นคุณยายข้าเลยเจ้าคุณยายข้าไปไว้ไหนเจ้าหมาป่า ในขณะที่ทั้งสองคนก็กำลังเถียงๆกันอยู่นั้นอยู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูเข้าบ้านเข้ามาเอ๊ะโอ้ เฮ่อเสวียนแล้วนั่น แล้วก็ ชิงเสียน โอ๊ย พวกเจ้า มาอยู่รอข้าในบ้านเลยเหรอนี่ คุณยาย คุณยายหายไปไหนมาครับ ผมเป็นห่วงแทบตายเลย ผมนึกว่าเจ้านี่มันกินคุณยายไปซะแล้ว อ๋อ คุณยายเหรอ อืม พอดีว่าเมื่อวานนั้น เพื่อนข้าคู่ขาเก่าอ่ะ ชวนข้าไปเล่นไพ่ที่บ้าน แล้วข้าก็สนุกแบบว่าดื่มสุราไปเยอะหน่อย ก็เลยทำให้ข้าเมาแอแล้วก็หลับอยู่ที่บ้านนั้นเลย กว่าข้าจะตื่นก็เช้าแล้วเพิ่งได้กลับมาเนี่ย เออ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะ ข้าเล่นไพ่เพลินไปหน่อย เออ แต่ก็มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย มา เดี๋ยวข้าทำอะไรให้กิน เฮ่อเสนก็เลยยอมปล่อยชิงเสียนและทั้งสามคนก็เลยกินข้าวเช้าอย่างมีความสุขกันอยู่ในบ้านหลังนั้น อืม อาหารที่คุณยายทำนั้นอร่อยเสมอเลยนะ <laughs> ทุกสามคนก็เลยกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข และแล้วก็ถึงเวลากลับบ้าน โอ้ย นี่มันเพิ่งจะบ่ายสามเอง เจ้าจะกลับแล้วเหรอ อยู่เล่นกับคุณ คุณหมาป่าแล้วอยู่เล่นกับยายอีกสักหน่อยไม่ได้หรือยังไง ผมต้องกลับแล้วครับ เดี๋ยวแม่เป็นห่วง อ๋อ เออ แล้วแม่เจ้าไม่ว่าแล้วนี่ ที่เจ้า มาค้างคืนโดยไม่บอกไม่กล่าว อืม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ดูจากที่ไม่ได้ส่งจดหมายมา ก็ ก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง ย้อนกลับไปทางด้านของเซี่ยเหลียน ในวันนั้นที่หลังจากที่ส่งลูกออกไป กำนันแดงก็เดินเข้ามาวนเวียนขายขนมจีบ เหมือนอย่างเคย อืม ข้าขอเหมาขนมปังหมดแผงเลยได้หรือไม่ <laughs> ได้อยู่หรอก แต่ว่าเจ้าก็เหมาหมดแผงเมื่อวานเหมือนกันนะ อืม ข้าเองก็อยากให้ลูกค้าคนอื่นได้ชิมเหมือนกัน เอางี้ไหม ถ้าเจ้าชอบใจขนมปังของข้าจริงๆ เดี๋ยวข้าอบขนมให้เป็นพิเศษไหมล่ะ อันนี้ข้าขอขายให้กับลูกค้าได้ไหม ก็ ก็แบบข้าสงสารหลายๆคนน่ะ ที่มาต่อแถว แล้วก็ไม่ได้กินสักที มีหลายคนมาจากหลายเมืองเลยนี่นา ได้ครับได้ งั้นเย็นนี้สนใจไปอบขนมปังที่บ้านข้าไหม หืม บ้านเจ้าเหรอ พอดีว่า อืม ข้าซื้อเตาอบมาใหม่ อยากจะให้มีคนลองใช้สักหน่อย แต่ข้าเองก็ แม้จะพูดยังไงดี อบขนมปังไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ ก็อยากจะชิมขนมปังจากฝีมือของแม่นางนะ โอ้งั้นได้เลย และแล้วซี่เหลียงก็เลยไปอบขนมปังที่บ้านกำนันแดง จนถึงดึกถึงดื่น แล้วก็ไม่กลับบ้านกลับช่อง แน่นอนว่าซี่เหลียงก็เลยลืมนึกถึงลูกไปเสียสนิทเลย เพราะว่าอยู่กับกำนันแดงนะครับ เออ นั่นคือทางด้านซี่เหลียงเนาะ กลับมา เฮ่อเฉินก็เลยเดินออกจากบ้านคุณยายหลังจากล่ำลาเสร็จ เจ้าหมาป่าก็เดินตามมาอย่างเคย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ข้าไปด้วยได้ไหม อยากทำอะไรก็ทำ เฮ้ยจริงเหรอ เจ้ายอมให้ข้าไปด้วยจริงๆเหรอเนี่ย อุ๊ย ไม่คิดไม่ฝันเลย ขอบใจนะ อืม ว่าแต่ เจ้า ยกโทษให้ข้าแล้วเหรอ อะไรกัน ข้าไม่เคยโกรธเจ้านี่ ก็ ก็ ก็เจ้าโมโหมากเลยนี่นะ ที่ข้าปลอมตัวเป็นคุณยาย เฮ้ย ไม่หรอก มันไม่ใช่ความผิดเจ้า อีกอย่าง ข้าแค่เป็นห่วงยายเท่านั้น ข้าไม่ได้โกรธเจ้า เอ้ย ดีใจจังเลย แค่นึกว่าเจ้าจะเกลียดข้าไปแล้วซะอีก เฮ้ย งั้นเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม แล้วแต่เจ้าจะคิด อืม จะว่าไป เจ้าชื่ออะไรนะ เอ้า ข้าบอกเจ้าไปตั้งหลายรอบแล้ว แค่แนะนำตัวตลอดนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าลืมมาโดยตลอดเลยเหรอ ข้าชื่อชิงเสวียนจำเข้าไว้นะ ข้าเป็นเพื่อนเจ้าด้วย เพื่อนของเจ้าน่ะ ชิงเสวียนจำไว้ <laughs> คิดยังไงก็คิด และแล้วทั้งสองคนก็เลยเดินกลับหมู่บ้านด้วยกันตลอดทาง ถึงมีแต่เจ้าหมาป่าจะพูดตลอดทางก็เถอะ แต่เฮ่อเสวียนก็ค่อนข้างรู้สึกมีความสุขกับช่วงเวลานั้นเหมือนกัน เมื่อกลับไปถึงบ้าน แม่ครับ แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครอยู่บ้านเลย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมบ้านมันเงียบขนาดนี้ล่ะ และและทันใดนั้นเองก็มีรถม้ามาจอดอยู่หน้าบ้าน แล้วเซี่ยเหลียนกับบักกำนันแดงก็เดินลงมาจากรถม้าด้วยกัน อ๋อเฮ่อเสวียนกลับมาแล้วเหรอจ๊ะลูก โห เจ้าหายไปไหนนะ ผมต่างหากที่ต้องถามแม่ว่าแม่หายไปไหน อ๋อ อ๋อ พอดีว่า เอ่อ เอ่อ กำนันแดงชวนแม่ไปอบขนมปังที่บ้านนิดหน่อยนะจ๊ะ แม่ก็เลยกลับมาช้านิดนึง แล้วเจ้าล่ะ เมื่อวานเจ้าได้กลับมาบ้านไหม เอ่อ ผมนอนค้างคืนบ้านใหญ่ เอ๊ะ แล้วเมื่อวานแม่ไม่ได้นอนบ้านเหรอครับ อ๋อ อ๋อ พอดีว่า เอ่อ กว่าจะรอขนมปังขึ้นฟู ก็ ก็นาน ค่าอบขนมปังเยอะก็เลยอยู่ที่นั่นเลยนะจ๊ะ อ๋อ เหรอครับ ครับ โอเคครับ โอเค เลย เออ เออ เอาเถอะ เอาเถอะ เข้าบ้านกันเถอะ เข้าบ้านกันเถอะ เนี่ย แม่ลองอบขนมปังสูตรใหม่จากเตานู้นน่ะ เจ้าลองชิมดูสิว่าพอใช้ได้ไหม ครับ ไป เข้าไปข้างในบ้านเถอะ เดี๋ยวข้าชงชาให้ ไปไปจะไปกันเถอะจ้ะ อ๋อ ขอบคุณมากนะ สลัง สำหรับเตาอบนั้น ขอบคุณมากที่ให้ข้าใช้ ไว้วันหลัง เดี๋ยวข้าไปจิบน้ำชากับเจ้าอีกนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกอย่าง และแล้วแม่ลูกสองคนก็เดินเข้าไปกินชาที่บ้านอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องถามหรอก ไม่ต้องถามหรอกเนาะ ไม่ต้องมีใครหยิบเรื่องนี้กลับมาพูด ทั้งสองคนก็เงียบเอาไว้ เงียบเอาไว้เนาะ จบบริบูรณ์ และแล้วนิทานเถื่อนเรื่องนี้ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่รับฟัง ไปกันนะ บ๊ายบาย